หลังจากที่รีวิวการ ปั๊มลมไปนะครับ ทีนี้ก็จะมาบอกว่า มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ทีนี้ก็ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ปั๊มลมเราใช้งานธรรมดาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเพราะว่า จากที่มันจะตัดการทำงานเนี่ยที่ประมาณเกือบเกือบ7 บาร์นะครับประมาณ7 บาร์ทีนี้เราใช้อะ แรงดันที่มันทำงานอยู่ก็ประมาณ6 บาร์นะครับคือเครื่องเนี่ยปั๊มสู้ได้ถึง6 บาร์นะครับ ถ้าเกิดอัตราความเป็นจริงเราไปทำงานพ่นสีหรืออะไรพวกนี้มันก็ ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าข้อควรระวังนะครับอันนี้คือเสริม คือตรงเนี้ยมันจะร้อนนะครับ ส่วนตรงเนี้ยส่วนที่เป็นขี้เป็นฟินอะไรพวกนี้มันจะร้อนนะครับก็เวลาถ้าเกิดคุณใช้งานหนักๆเนี่ย ต้องการให้เครื่องมันทำงานต่อเนื่องยาวๆคุณก็หาพัดลมมาเป่าระบายความร้อนหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าจะดีมาก ก็ไม่อยากให้เครื่องมันร้อนเกินไปนะครับ ก็อยู่ที่พวกคุณจะเอาไปใช้นะครับเพราะว่าปั๊มลมเนี่ยผมก็แนะนำเลยครับแนะนำเลยว่าซื้อตัวนี้จะดีกว่าพวกตัวอื่นนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย มันปั๊มลมเนี่ย55 วิเนี่ย ไม่ได้นะครับมันสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้55 วิคือเต็ม50 ลิตรแล้ว ถ้าเกิดว่า ตัวอื่นเนี่ยอาจจะไปถึง2 ถึง 3 นาทีนะครับแล้วยิ่งถ้าคุณใช้งานต่อเนื่องอ่ะ รับรองว่าปั๊มไม่ทันแน่นอน ไม่ทันที่คุณใช้งาน ก็ มันก็ร้อนนะครับพวกฟินพวกคีบอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะซื้อมา 5,400 นะครับ ประกันอีกปีหนึ่ง ได้ทองแดง 100% นะครับ ส่วนเวลาดูแลเนี่ยคุณก็ ทำการฉีดพวก น้ำมันเครื่องหรือว่าพวก โซแนกอะไรพวกนี้ครับไปตรงส่วนที่มันมีการ ขยับเขยื้อนนะพวกข้อเหวี่ยงอะไรอย่างนี้นะครับก็จะช่วยอายุยืดอายุการใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับ พวกกองพวกอะไรก็หัดดูแลนะครับเวลาใช้งานก็เป่าพัดลม ระบายความร้อนไปนะครับช่วยมันจะได้ ไม่ต้องให้มันทำงานหนักเกินไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่พวกคุณจะตัดสินใจ กันเอาเองนะครับว่า จะซื้อไหมเพราะว่า เถิดให้ผมแนะนำเลยก็ตัวนี้แหละถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าคุ้มค่ากับที่มันในนี่แล้วตัวนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ ก็ถือว่ามันก็เสถียรขึ้นมา นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เผื่อคุณเป็นทำงานช่างคุณก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า ก็อยู่ที่ว่าพวกคุณจะเลือกพิจารณาเอา ตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ แต่ผมรับประกันเลยว่าตัวนี้ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าดีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง การรีวิวของผมนะครับ ก็ ช่วย สนับสนุนติดตาม ช่องใหม่ๆคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับก็ทำเป็น วิทยาทาน เบื้องต้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ